รองอร่อยอย่างยิ่งยิ่งยิ่ง
เรามาเริ่มกันที่ขั้นแรกก็คือต้มน้ำจนเดือดใส่เกลือป่น และน้ำมันนะครับ แล้วก็ใส่ผักพวกแครอท ข้าวโพดอ่อน บรอกโคลี และดอกกระหล่ำ ลวกไปจนผักสุก ตักขึ้นแช่น้ำเย็นจัดจะทำให้ผักยังสดกรอบอยู่ สะเด็ดน้ำพักไว้ครับ จากนั้นผสมผักลวก มะเขือเทศ เห็ดออรินจิ ปรุงรสด้วยซอสถั่วดำ น้ำตาลทราย พริกไทยป่น และน้ำมันงาครับ เมื่อผสมผักกับเครื่องปรุงแล้ว ก็ใส่น้ำมันลงในกระทะ ตั้งไฟพอร้อน ใส่หมูยอลงผัดพอเหลือง เติมผักที่ลวกปรุงรสเตรียมไว้ลงไปผัดนะครับ ใช้ไฟแรงจนกระทั่งผักสุกทั่วดี เท่านี้ก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลย
รองอร่อยอย่างยิ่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 ง